พี่สาวจากตระกูลร่ำรวยคงคิดไม่ถึง ว่าเธอแค่ต้องการส่งผมเข้าคุก เพื่อสั่งสอนให้รู้จักระเบียบวินัย จนทำให้น้องชายที่เคยชื่นชมเธอ ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก ผมกลายเป็นสุสานที่ไร้วิญญาณ ไม่เดินตามหลังเธออีกต่อไป และไม่ปรารถนาความห่วงใยจากเธออีก แต่ในยามนี้เธอกลับเสียใจ ดวงตาแดงก่ำขอร้องให้ผมยิ้มให้เธออีกครั้ง แต่ผมกลับเย็นชา เรียกเธออย่างห่างเหินว่าคุณหนูกู้ ข้ามองดูผลงานปักที่ตัวเองเพิ่งจะปักเสร็จ ถูกทำลายจนตาพร่ามัวไปหมด ข้าพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเอง แต่เมื่อเห็นสีหน้าเสแสร้งของกู้ห้าว ความโกรธในใจก็ไม่อาจระงับได้อีกต่อไป นี่คือภาพที่เซินหานโม่ประมูลมาด้วยเงิน20 ล้าน มอบให้คุณย่าเป็นของขวัญ อายุไขถูกฉีกทำลาย ข้าจะไปอธิบายกับคุณเซินได้อย่างไร แล้วจะสู้หน้าคุณย่าได้อย่างไร วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 80 ปีของคุณย่าเชียวนะ ข้ามองไปยังสายตาของกู้ห้าว ไอสังหารพลันประตูออกมาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พลันคว้าหัวกู้ห้าวกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างแรง ไปตายซะเถอะ ไอ้ห้าว แกสมควรตาย กู้ห้าวร้องโหยหวน เลือดสดๆไหลอาบศีรษะทันที แอนดี้ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า เขามองข้า ในดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ลินเสวียถิงได้ยินเสียงร้องโหยหวนของกู้ห้าวก็รีบออกมา เมื่อเห็นข้าบ้าคลั่ง จับหัวกู้ห้าวกระแทกกำแพง เธอตกใจก่อน จากนั้นก็เข้ามาผลักข้าอย่างแรงกู้เซี่ยงเป่ย เจ้าอาละวาดพอหรือยัง ข้าเกือบจะถูกความโกรธกลืนกิน ข้าอาละวาดหรือ ไม่ใช่กู้ห้าวก่อนหรือที่มาฉีกเสื้อผ้าข้า ไม่ใช่เจ้าหรือที่ไม่ถามไถ่สาเหตุ ก็สั่งให้ข้าขอโทษกู้ห้าว ไม่ใช่กู้ห้าวหรือที่ฉีกของของข้า ข้าไม่เคยคิดจะไปยุ่งกับพวกเจ้าเลย เป็นพวกเจ้าตลอดเวลาที่มาหาเรื่องข้า ข้าต่อต้านก็คืออาละวาด พวกเจ้ารังแกข้าก็คือข้าสมควรแล้ว ใช่ไหม ลินเสวียถิงสีหน้าเคร่งขรึม ชั่วขณะหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ข้าหยิบชิ้นงานปักที่ถูกฉีกเป็นสองท่อนขึ้นมา เจ็บใจจนเลือดแทบกระเด็น ข้านำผลงานปักไปให้ลินเสวียถิงดูลินเสวียถิง เจ้าพูดสิ ข้าสมควรถูกรังแกใช่ไหม ตอบข้าสิ หัวใจของลินเสวียถิงอึดอัดไปหมดเสี่ยวเป่ย ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น ข้าหมายความว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เจ้าก็ไม่ควรลงมือทำร้ายคนอื่น ห้าวห้าวก็บอกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าจะเอาเรื่องไม่เลิกไปทำไม กู้ห้าวมองข้าอย่างน่าสงสาร ในดวงตามีน้ำตาคลอหน่วย พูดเสียงสั่นว่าพี่ครับขอโทษครับ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้ายินดีชดใช้ให้ท่าน ท่านบอกมาเลยว่าต้องการเงินเท่าไหร่ข้ายินดีให้ท่าน ลินเสวียถิงรีบพูดต่อทันทีเสี่ยวเป่ย เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าห้าวห้าวรู้จักโตแล้ว ห้าวห้าวก็บอกแล้วว่าจะชดใช้ให้เจ้า เจ้าก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอีกเลย หลังจากหยุดไปครู่หนึ่ง เขาก็พูดต่อว่าก็แค่ภาพปักผืนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย กู้ห้าวพลันยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ ดูเหมือนจะไร้เดียงสา แต่จริงๆแล้วเป็นการอวดอ้างว่าพี่ครับ ข้ามีเงินค่าขนมเดือนละ ล้านข้าให้ท่านทั้งหมดถือเป็นการชดใช้ดีไหมครับถ้าท่านคิดว่ายังไม่พอข้ากลับบ้านไปขอพ่อแม่กับพี่สาวได้พวกเขารักข้าที่สุดจะต้องให้เงินข้าแน่นอนลินเสวียถิงก็เห็นด้วยว่า1 ล้านก็มากพอแล้วเสี่ยวเป่ยเจ้าก็ควรจะพอได้แล้วเจ้ากับห้าวห้าวเป็นครอบครัวเดียวกันทำไมต้องทะเลาะกันใหญ่โตเพราะเรื่องเล็กน้อยด้วยไม่กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะหรือไงพวกเขาสองคนประสานเสียงกันปากบอกว่าให้ข้าอภัยแต่จริงๆแล้วกำลังตำหนิว่าข้าใจแคบแอนดี้ที่อยู่ข้างๆได้ฟังก็รู้สึกว่าช่างไร้ยางอายเหลือเกินเขาอดรนทนไม่ไหวอีกต่อไปถมน้ำลายออกมาอย่างแรงใครจะอยากได้เงินเหม็นๆของพวกแกยังจะ1 ล้านอีกแกคิดว่ากำลังให้ทานขอทานหรือไงภาพกล้วยไหมหอมหมื่นลี้นี้เซินหานโม่ประมูลมาด้วยเงิน20 ล้านซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านผู้เฒ่ารอยยิ้มภาคภูมิใจบนใบหน้าของกู้ห้าวพลันแข็งค้างก็แค่ผ้าปักผืนหนึ่งเท่านั้นเองกลับมีราคาสูงถึง20 ล้านแล้วก็ของของเซินหานโม่ทำไมถึงอยู่ในมือของไอ้สารเลวกู้เซี่ยงเป่ยได้ไอ้สารเลวคนนี้ไปรู้จักกับท่านประธานเซินตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อคิดว่ากู้เซี่ยงเป่ยอาจจะเข้าตาเซินหานโม่ตั้งนานแล้วกู้ห้าวก็คลั่งอย่างสุดขีดมองไปที่หลินเสวียถิงอีกครั้งสีหน้าของเธอก็ดูแย่มากเช่นกันเธอมาวันนี้จุดประสงค์หลักก็เพื่อเจรจาเรื่องโครงการตงเจียวกับเซินหานโม่หากภาพปักนี้เป็นของขวัญที่เซินหานโม่เตรียมไว้ให้ท่านผู้เฒ่าจริงๆก็จบกันแล้วเธอไม่เพียงแต่ทำลายธุรกิจใหญ่ยังอาจจะทำให้เซินหานโม่โกรธอย่างที่สุดด้วยกู้ห้าวมองข้าอย่างไม่อยากจะเชื่อเสียงแฝงความตื่นตระหนกพี่ครับนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับข้าสูดหายใจเข้าลึกๆไม่อยากจะเสียเวลาพูดกับพวกเขาอีกต่อไปมองไปที่แอนดี้แอนดี้โทรหาคุณเซินเชิญเขามาสักครู่แอนดี้สีหน้าเคร่งขรึมกำลังจะกดโทรศัพท์กลับถูกลินเสวียถิงคว้าไปไม่ได้ลินเสวียถิงตะโกนเสียงดังคิ้วขมวดแน่นห้ามให้เซินหานโม่รู้เรื่องนี้เด็ดขาดอย่างน้อยก็ก่อนที่เธอจะคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้ห้ามให้เซินหานโม่รู้มิฉะนั้นเรื่องที่เธอต้องการจะเข้าร่วมโครงการตงเจียวก็จะพังทลายลงโดยสิ้นเชิงแอนดี้โกรธแล้วพยายามจะแย่งโทรศัพท์คืนจากมือหลินเสวียถิงในขณะที่ทั้งสองคนกำลังยื้อแย่งกันข้างหลังพลันมีเสียงผู้หญิงดังขึ้นจะเริ่มแล้วห้าวห้าวเจ้ายังอยู่ที่นี่ทำไมแต่พวกเราหาตั้งนานกู้ห้าวเงยหน้าขึ้นก็เห็นฮูหยินเซินผู้สง่างามกำลังเดินมาพร้อมกับกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งฮูหยินเซินสวมชุดราตรีหรูหราแต่งหน้าอย่างประณีตสง่างามแต่ทว่าเมื่อสายตาของเธอจับจ้องมาที่ใบหน้าของข้าสีหน้าก็พลันเย็นชาอย่างที่สุดข้าเจอเจ้าแล้วไอ้คนเลวเมื่อได้ยินดังนั้นข้าก็ตกใจไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายทำไมถึงมีความอาฆาตแค้นต่อตนเองมากมายขนาดนี้กำลังจะถามว่าอีกฝ่ายจำคนผิดหรือเปล่าก็ได้ยินฮูหยินเซินพูดกับคนข้างๆว่าใช่เขายั่วสามีฉันรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังตอกๆเสียงใสและถี่ ราวกับจังหวะกลองแห่งความโกรธฮูหยินเซินนำกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งเดินเข้ามาหาข้าอย่างรวดเร็วฮูหยินเซินไม่พูดพร่ำทำเพลงยกมือขึ้นจะตบเห็นดังนั้นข้าก็ขมวดคิ้วแน่นข้าไม่รู้จักผู้หญิงตรงหน้าเลยแม้แต่น้อยดังนั้นข้าจึงถอยหลังไปหนึ่งก้าวหลบฝ่ามือได้ฮูหยินท่านนี้ท่านจำคนผิดหรือเปล่าคะฮูหยินเซินเห็นข้าหลบความโกรธยิ่งทวีคูณใบหน้าที่สวยงามนั้นบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเจ้าคนไร้ยางอายตอนอยู่บนเตียงให้ผู้ชายเล่นสนุกคงจะยั่วเก่งน่าดูสินะตอนนี้มาแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาอะไรกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอมองข้าด้วยสายตาก็ราวกับว่าสามีของพวกเธอก็ถูกยั่วยวนเช่นกันใบหน้าแสดงความรังเกียจและดูถูกคำด่าทอที่หยาบคายต่างๆราวกับลูกศรพิษพุ่งเข้าใส่ข้าดูท่าทางผอมแห้งนั่นสิพวกผู้ชายตัวใหญ่ๆคงจะชอบแบบนี้สินะฮูหยินผู้มั่งคั่งคนหนึ่งที่สวมชุดราตรีสีทองด่าเสียงแหลมตาเบิกกว้างเหมือนกระดิ่งทองแดงมุมปากเหยียดหยามตอนนี้ข้ามั่นใจแล้วว่าคนกลุ่มนี้ต้องจำคนผิดแน่ๆดังนั้นข้าจึงสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามอธิบายอย่างใจเย็นว่าข้าไม่เคยทำเรื่องอย่างที่พวกท่านพูดเลยพวกท่านจำคนผิดจริงๆโอ้ยังจะแกล้งอีกนะคนเลวอย่างเจ้าข้าเห็นมาเยอะแล้วคงจะเคยชินกับการอยู่ในที่สกปรกแบบนั้นสินะแค่กระดิกนิ้วก็กระโจนเข้าหาคนอื่นได้แล้วไอ้คนร่านฮูหยินผู้มั่งคั่งคนหนึ่งที่ดัดผมลอนใหญ่กอดอกไขมันบนใบหน้าสั่นไหวเล็กน้อยตามการเคลื่อนไหวอีกคนหนึ่งร่างฮูหยินผู้มั่งคั่งร่างท้วมอีกคนก็ไม่ยอมน้อยหน้าเบียดเข้ามาข้างหน้ายื่นนิ้วที่สั้นและอ้วนแทบจะจิ้มหน้าข้าด่าอย่างรุนแรงว่าแต่งตัวเหมือนผู้ดีเสื้อผ้าชุดนี้คงจะได้มาจากการขายตัวสินะของเน่าพร้อมกับเสียงด่าทอฮูหยินผู้มั่งคั่งสองสามคนถึงกับลงมือเริ่มผลักไสข้าแอนดี้ที่อยู่ข้างๆมองกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งเหล่านี้ด้วยความโกรธหยุดมือเดี๋ยวนี้อย่าหาว่าข้าไม่เตือนพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าไม่อยากให้บ้านตัวเองล้มละลายก็รีบไสหัวไปกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งเหล่านี้ครั้งนี้ล้วนถูกสามีของตนเองพามาในนามคือมาร่วมงานวันเกิดของท่านผู้เฒ่าตระกูลเซินแต่จริงๆแล้วเพื่อเอาใจฮูหยินเซินพวกเขาคิดว่าขอเพียงประจบเอาใจนายหญิงตระกูลเซินสามีของตนเองก็จะสามารถมีส่วนร่วมในโครงการตงเจียวได้ถึงแม้จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการตงเจียวได้การได้รับความชื่นชมจากตระกูลเซินต่อการพัฒนาบริษัทของตนเองก็มีประโยชน์อย่างมากด้วยเหตุนี้พวกเขาย่อมต้องสวมบทบาทเป็นม้าศึกของฮูหยินเซินแอนดี้เป็นตุ๊ดกลุ่มฮูหยินผู้มั่งคั่งเหล่านี้ไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตาเลยเตือนพวกเราแกเป็นใครกันแน่แกมีสิทธิ์อะไรมาเตือนพวกเราไอ้ตุ๊ดชั้นต่ำไอ้ตุ๊ดตายซากของเหมือนดึงดูดของคนเหมือนดึงดูดคนพวกแกสองคนไม่มีใครดีสักคนพวกเขาด่าทอหยาบคายขึ้นเรื่อยๆลินเสวียถิงยืนมองอยู่ข้างๆอย่างเย็นชากู้เซี่ยงเป่ยเพิ่งจะออกจากคุกได้ไม่นานและช่วง60วันที่ออกจากคุกนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านตระกูลกู้หรือที่โรงพยาบาลไม่มีโอกาสไปทำเรื่องแบบนั้นเลยและเธอไม่คิดว่ารสนิยมทางเพศของกู้เซี่ยงเป่ยจะมีปัญหาแต่ถึงกระนั้นเธอก็ไม่มีทีท่าว่าจะช่วยเลยนิสัยของกู้เซี่ยงเป่ยดื้อรั้นเกินไป ควรจะให้เขาได้รับบทเรียนบ้างเปลี่ยนนิสัยที่แข็งกร้าวไม่ยอมงอของเขาเสียทีส่วนกู้ห้าวกลับแซงทำเป็นห่วงใยอย่างมากเดินเข้าไปจับมือฮูหยินเซินเขาคือพี่ชายของข้ากู้เซี่ยงเป่ยเรื่องนี้คงจะมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆฮูหยินเซินได้ยินว่าผู้ชายที่ยั่วสามีตัวเองกลับเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทตัวเองเหมือนราดน้ำมันบนกองไฟยิ่งเกลียดข้ามากขึ้นไปอีกเพราะตั้งแต่เธอสนิทกับกู้ห้าวกู้ห้าวก็คอยพูดจาใส่ร้ายป้ายสีว่าถูกพี่ชายรังแกอยู่บ่อยครั้งเดิมทีก็ไม่ชอบข้าที่รังแกกู้ห้าวอยู่แล้วตอนนี้กลับพบว่าลูกที่ยายแก่ส่งให้สามีก็คือข้าตอนนี้เธอเกลียดข้าเข้ากระดูกดำแล้วและเธอก็รู้จักแอนดี้อย่าเห็นว่าแอนดี้เป็นตุ๊ดแต่เขาก็เป็นสไตลิสต์ชื่อดังอันดับต้นๆของเป่ยเฉิงดาราในวงการบันเทิงลุคที่โดดเด่นมากมายล้วนมาจากฝีมือของเขาการจะเชิญเขามาทำผมไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยอิทธิพลของตระกูลเซินการจะเชิญเขามาไม่ใช่เรื่องยากเธอไม่เคยคิดเลยว่าไอ้คนเลวที่ยั่วสามีตัวเองไม่เพียงแต่จะได้รับเชิญมาร่วมงานวันเกิดของยายแก่ถึงกับเชิญแอนดี้สไตลิสต์มือหนึ่งของประเทศมาด้วยมาแต่งตัวให้ไอ้คนเลวคนนี้ยายแก่สารเลว มองข้ามเขาขนาดนั้นเลยเหรอเขาแต่งงานกับเซินหลิงเซียวมา20 กว่าปีแล้วทนทุกข์ทรมานอยู่ในบ้านตระกูลเซินกลับยังไม่สามารถเอาชนะใจยายแก่ได้เลยต้องเป็นเพราะเห็นว่าเขาไม่มีลูกจึงสิ้นหวังแล้วปล่อยให้เซินหลิงเซียวเมื่อนึกถึงลูกความโกรธของเขาก็ไม่อาจระงับได้อีกต่อไปไม่ใช่ไอ้ลูกครึ่งเซินหานโม่นั่นหรอกหรืออายุเพียง5 ขวบก็ใจร้ายผลักเขาที่กำลังตั้งท้องตกบันไดไม่เพียงแต่แท้งลูกไอ้ลูกครึ่งยังให้หมอตัดมดลูกเขาทิ้งอีกเขาช่างเป็นปีศาจโดยแท้ความทรงจำที่เจ็บปวดทำให้เธอสูญเสียสติโดยสิ้นเชิงพุ่งเข้ามาคว้าใบหน้าของข้าเล็บจิกเข้าไปในเนื้อดึงลงอย่างแรงตะโกนอย่างบ้าคลั่งว่าแกคิดว่าแกแค่กระดิกนิ้วผู้ชายของฉันก็จะหลงแกหัวปักหัวปำงั้นเหรอวันนี้ฉันจะสั่งสอนแกให้รู้สำนึกไอ้คนไร้ยางอายข้าเจ็บปวดใช้มือทั้งสองข้างพยายามงัดมือของฮูหยินเซินออกปล่อยข้าข้าไม่รู้จักสามีของท่านเลยแม้แต่น้อยแต่ไม่มีใครฟังคำอธิบายของข้าแอนดี้พยายามจะปกป้องข้ากลับถูกเศรษฐีนี2-3 คนขวางไว้ควรถึงแอนดี้ไม่นานแอนดี้ก็เลือดอาบไปทั้งหน้าแอนดี้โกรธจะตะโกนว่าพวกแกทำอะไรเขาไม่ได้นะเขาเป็นคนของเซินหานโม่ถ้าพวกแกทำอะไรเขาเซินหานโม่ไม่มีทางปล่อยพวกแกไว้แน่ฮูหยินเซินหน้าตาบิดเบี้ยวคนของเซินหานโม่ฮ่าฮ่าฮ่าเซินหานโม่อายุจะ30แล้วไม่เคยชอบผู้ชายคนไหนเลยเขาเพิ่งจะมาเมืองไห่เฉิงไม่ถึง3 เดือนก็มีผู้ชายแล้วใครจะเชื่อล่ะฮูหยินเซินยิ่งดึงผมข้าแรงขึ้นเสียงด่าทอดังระงมไปทั่วข้าพยายามดิ้นรนสุดชีวิตพยายามจะหลุดพ้นจากการควบคุมของฮูหยินเซินแต่การดิ้นรนของข้าก็ไร้ผลฮูหยินเซินเปลี่ยนมือดึงผมข้าแน่นไม่ปล่อยข้ารู้สึกเหมือนหนังศีรษะจะหลุดออกมาเจ็บปวดจนแทบจะหมดสติร่างกายถูกลากไปมาโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าใครถีบเข้าที่น่องข้าอย่างแรงรองเท้าส้นสูงแหลมคมราวกับมีดเตะเข้าที่ขาเจ็บปวดจนเข้ากระดูกเสียงดังตูบข้าล้มลงกับพื้นอย่างแรงเข่ากระแทกพื้นแข็งส่งเสียงดังทึบยังไม่ทันที่ข้าจะตั้งสติได้ก็มีมือที่แข็งแรงสองข้างมาจากข้างหลังคว้าแขนข้าไว้ ข้าคุกเข่าลงบนพื้นเย็นเฉียบ ในที่สุดฮูหยินเซินก็ปล่อยผมข้า ผมหน้าม้าที่ยาวปกลงมาปิดใบหน้าของข้า แต่ข้ารู้สึกได้ถึง สายตาดูถูกและเกลียดชังจากรอบข้าง ราวกับเข็มทิ่มแทงผิวหนัง กรีดทำลายศักดิ์ศรีของข้า ฮูหยินเซินยืนอยู่ตรงหน้าข้าอย่างเย่อหยิ่ง ยกมือขวาขึ้นสูง พร้อมกับเสียงลมหวีดหวิว ตบเข้าที่แก้มซ้ายของข้าอย่างแรง ฝ่ามือนี้แรงมาก หัวของข้าถูกตบจนหันไปข้างหนึ่ง ทั้งตัวเกือบจะล้มลงอีกครั้ง แก้มซ้ายบวมแดงขึ้นทันที รอยนิ้วมือ5 นิ้วแดงก่ำปรากฏชัดบนใบหน้า ฮูหยินเซินไม่หยุดมือ ยกมือซ้ายขึ้นตบแก้มขวาของข้าอีกครั้ง เสียงดังเพี้ยดังก้องไปทั่วทางเดิน ฝ่ามือนี้ลงไป แก้มทั้งสองข้างของข้าบวมแดง ดูน่าเวทนาอย่างยิ่ง จากนั้นก็เป็นฝ่ามือที่ตบลงมาไม่หยุด ตบจนมุมปากข้าเลือดไหล สมองขาวโพลนไปหมด ในหูมีเสียงอื้ออึง ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างอีกต่อไป แอนดี้พยายามจะพุ่งเข้ามาปกป้องข้า แต่ถูกเศรษฐีนี2-3 คนขวางไว้แน่นหนา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยข่วนเลือดอาบ เสื้อผ้าบนตัวก็ถูกฉีกขาด ดูน่าสมเพชอย่างยิ่ง ตลอดกระบวนการ ลินเสวียถิงยืนอยู่ห่างจากข้า3 เมตร มองดูทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆ ใบหน้าของเธอไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ แต่ในดวงตากลับฉายแววซับซ้อน มองดูภาพการทารุณกรรมตรงหน้า หัวใจเจ็บปวดราวกับถูกเข็มแทง แต่เธอกลับไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาห้าม กู้เซี่ยงเป่ยดื้อรั้นเกินไป นิสัยที่ไม่ยอมงอเขาไม่ชอบ ต้องหักกระดูกแข็งทำลายศักดิ์ศรีเท่านั้น กู้เซี่ยงเป่ยจึงจะเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง ลินเสวียถิงของเขาไม่ได้ต้องการอะไรมาก เพียงแค่อยากให้กู้เซี่ยงเป่ยธรรมดาหน่อย เชื่อฟังหน่อยแค่นั้นเอง เขารอให้ข้าเอ่ยปากขอร้องเขา เขาจ้องมองข้าเขม็ง อารมณ์ในดวงตาชัดเจนเหลือเกิน ขอร้องข้าสิ ขอร้องข้า ข้าจะช่วยเจ้า ข้าเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ท่ามกลางความเจ็บปวดและอัปยศ สายตาสบกับลินเสวียถิง ในตอนนี้ข้าไม่เพียงแต่อ่านความหมายในแววตาของเขาออก ยังเห็นความเย็นชา ความคาดหวังและความโหดร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ขอร้องเขาหรือ ถึงแม้ข้าจะถูกตีตายข้าก็จะไม่ขอร้องคนเลวเช่นนี้ มุมปากข้าปรากฏรอยยิ้มเย็นชาเยาะเย้ย รอยยิ้มบนแก้มที่บวมแดงดูบาดตาเป็นพิเศษ สายตาที่มองไปยังหลินเสวียถิง ราวกับกำลังมองดูตัวตลกที่น่าสมเพชในตอนนี้หัวใจของหลินเสวียถิง ถูกมือที่มองไม่เห็นขนาดใหญ่บีบรัดอย่างแรง เธออ้าปากอยากจะอธิบาย แต่กลับพูดอะไรไม่ออก ในสถานการณ์เช่นนี้คำพูดใดๆก็ดูไร้ค่า ฮูหยินเซินเห็นข้ายิ้ม ความโกรธพลันพุ่งขึ้นถึงขีดสุด สารเลว แกเป็นใครกันแน่ถึงกล้าหัวเราะเยาะข้า คนชั้นต่ำอย่างแกจะใส่เสื้อผ้าอะไร แกชอบยั่วผู้ชายไม่ใช่เหรอ งั้นฉันจะแก้ผ้าแกให้แกได้ยั่วให้พอใจเลย เธอคำราม ใช้มือทั้งสองข้างฉีกเสื้อผ้าของข้าอย่างบ้าคลั่ง เศรษฐีนีสองคนที่จับแขนข้าอยู่ก็เข้าร่วมด้วย มือของพวกเธอราวกับกรงเล็บเหยี่ยว ข่วนผิวหนังของข้าจนเป็นรอยเลือด เสียงดังฉับพลัน เสื้อคลุมของข้าถูกโยนทิ้งไปข้างๆอย่างไม่ใยดี เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวบน ภายใต้การดึงทึ้งอย่างบ้าคลั่งของฮูหยินเซินและเหล่าเศรษฐีนี ก็ขาดวิ่นไปหมดแล้ว เสื้อผ้าไม่ปิดกาย แผ่นหลังและไหล่ที่บอบบางเปลือยเปล่าในอากาศ เต็มไปด้วยรอยข่วนและรอยช้ำ เศษผ้าที่ขาดวิ่นแขวนอยู่บนร่างกายของข้าปลิวไสวไปมาตามการดิ้นรนของข้า ใบหน้าของฮูหยินเซินเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและบิดเบี้ยว ดวงตาทั้งสองข้างของเธอแดงก่ำ ราวกับสัตว์ป่าที่สูญเสียสติ ยังคงฉีกถึงข้าต่อไป ทุกครั้งที่ดึงถึง ราวกับกำลังระบายความเกลียดชังในส่วนลึกของจิตใจ สารเลว วันนี้จะต้องทำให้แกดูสวย เศรษฐีนีคนอื่นๆ ก็ไม่ได้นิ่งเฉย รุมชกต่อยข้า ทุกหมัดทุกเท้าล้วนไม่ปราณี ตีมัน ตีมัน หมัดรัวลงมาบนร่างกายข้าราวกับห่าฝน มือทั้งสองข้างของข้าพยายามจะปกป้องร่างกายของตัวเอง แต่พวกผู้หญิงบ้าคลั่งเหล่านั้น กลับไม่ละเว้นส่วนไหนเลย ยังคงระบายความอาฆาตแค้นของพวกเธอต่อไป สันจมูกถูกกระแทกอย่างแรงเลือดกำเดา ผสมน้ำมูกไหลอาบใบหน้า ในหูไม่ได้ยินเสียงรอบข้างอีกต่อไปแล้ว สายตาก็เริ่มพร่ามัว ในที่สุดฮูหยินเซินก็ดูเหมือนจะเหนื่อยบ้างแล้ว เธอถอยหลังไปสองสามก้าวชี้ไปที่ห้าคนใหญ่บนพื้นแล้วตะโกนว่า จับมันโยนเข้าไปในงานเลี้ยง ให้เซินหลิงเซียวได้ชื่นชมหน่อยสิ เมื่อได้ยินคำนี้ เศรษฐีนีหลายคนก็มีสีหน้าลังเล คนหนึ่งลองพูดว่าฮูหยินเซินคะ แบบนี้จะไม่ดีนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นงานฉลองวันเกิดคุณหญิงใหญ่ ฮูหยินเซินตาขวาง จ้องมองเศรษฐีนีที่พูดอย่างดุดันมีข้าอยู่ด้วย พวกเจ้าจะกลัวอะไร ภายใต้การบีบบังคับของเธอ เศรษฐีนีสองคนกัดฟัน อุ้มข้าที่ใกล้ตายครึ่งเป็นครึ่งตาย ลากไปยังทิศทางห้องจัดเลี้ยง เท้าทั้งสองข้างของข้าลากไปบนพื้นอย่างอ่อนแรง ทิ้งรอยเลือดไว้เป็นทาง เสื้อเชิ้ตที่ขาดวิ่นบนตัว ยิ่งหลุดลุ่ยมากขึ้นจากการถูกลากร่างกายท่อนบนแทบจะเปลือยเปล่า ลินเสวียถิงยืนนิ่งมองดูภาพนี้ ในใจเกิดความสับสนวุ่นวายอย่างมาก เธออยากจะเข้าไปห้าม แต่เพิ่งจะก้าวเท้าออกไปก็ถูกกู้ห้าว ขวางไว้แน่น พี่เสวียถิงอย่าไปยุ่งกับคนตระกูลเซินเลยครับ ท่านมางานเลี้ยงวันนี้ น่าจะเพื่อผูกมิตรกับตระกูลเซินใช่ไหมครับ แววตาของหลินเสวียถิงเต็มไปด้วยความลังเล มองดูข้าที่ถูกลากไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่ฝีเท้ากลับถูกตรึงอยู่กับที่ มองดูข้าถูกนำไปสู่ความอัปยศที่ไม่รู้จักเสี่ยวเป่ย ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากช่วยเจ้า เจ้าตกอยู่ในสภาพนี้ก็เพราะการกระทำของเจ้าเอง ใครใช้ให้เจ้าดื้อรั้นขนาดนั้น ใครใช้ให้เจ้าไปยุ่งกับฮูหยินเซิน ใครใช้ให้เจ้าไม่ยอมขอร้องให้คนอื่นอับอาย ไม่ใช่เพราะนิสัยของเจ้าเองหรือ เธอหาข้ออ้างให้ตัวเองไม่หยุด สุดท้ายก็โน้มน้าวตัวเองได้สำเร็จจริงๆ ราวกับว่าข้าทำผิดมากมายจริงๆ สมควรถูกตี แอนดี้นอนอยู่บนพื้นลุกไม่ขึ้น ทำได้เพียงมองตาเบิกกว้าง มองดูข้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลถูกลากไป ความกลัวเข้าครอบงำร่างกายของเขาทันที เขารู้ดีถึงวิธีการของเซินหานโม่ ความโหดเหี้ยมของเซินหานโม่เป็นที่เลื่องลือในเป่ยเฉิง เมื่อก่อนหลีเว่หรือก็คือฮูหยินเซินในปัจจุบัน อุ้มท้องใหญ่ไปหาแม่ของเซินหานโม่ทำให้ฝ่ายนั้นโกรธจนตาย เซินหานโม่อายุเพียง5 ขวบ ก็ผลักเลียเว่ที่กำลังตั้งท้องตกบันได ล้มจนแท้งลูก ไม่เพียงแค่นั้น เขายังให้หมอตัดมดลูกของหลีเว่ออกทำให้หลีเว่ไม่สามารถมีลูกได้อีกตลอดชีวิต ถึงแม้ต่อมาเขาจะดูเหมือนจะสุขุมขึ้น ภายนอกดูอ่อนโยนขึ้นมาก แต่แอนดี้เข้าใจดีว่า นั่นเป็นเพียงคลื่นน้ำที่สงบนิ่งเหนือน้ำวนที่เชี่ยวกราก ผู้หญิงอายุเกือบ 30 ในที่สุดก็มีเด็กผู้ชายที่ดูน่าพอใจสักคน กลับถูกลีเยสมานจนเป็นแบบนี้ แอนดี้ไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าเซินหานโม่จะทำอะไรบ้าง ยิ่งกลัวว่าจะถูกโทษไปด้วย ดังนั้นเขาจึงพยายามดิ้นรนสุดชีวิต ไม่สนใจรอยข่วนและรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายบนร่างกายเลยแม้แต่น้อย ถ้าไม่อยากตายก็ปล่อยเขาไป แอนดี้ตะคอกเสียงดัง พุ่งเข้ามาทางข้า แต่เขาเพิ่งจะก้าวเท้าออกไปไม่กี่ก้าว กู้ห้าวก็แอบยื่นขาออกมา แอนดี้หลบไม่ทัน ทั้งตัวพุ่งไปข้างหน้า ล้มลงกับพื้นอย่างแรง คางกระแทกพื้นแข็ง ฟันกัดริมฝีปากแตก เลือดไหลทะลัก แอนดี้นอนอยู่บนพื้นหมดสติไปแล้ว ร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผล ถูกโยนทิ้งอย่างไร้ความปราณีบนพื้นห้องจัดเลี้ยง แขกเหรื่อที่เดิมทีกำลังหัวเราะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน วินาทีต่อมาก็ถูกเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ทำให้ตกใจจนเงียบกริบ เซินหลิงเซียวเห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วแล้วพูดว่า ลีเว พวกเจ้าทำอะไรกัน เสียงของเขาแฝงความตำหนิ เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับความวุ่นวายนี้ ลีเว่กลับไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย กลับหัวเราะเสียงดังข้าทำอะไรหรือ ข้าก็แค่จับชู้ไงล่ะ เธอชี้ไปที่ข้าที่หมดสติอยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และบ้าคลั่งทุกคนรีบดูเร็วเข้า ใช่ผู้ชายคนนี้แหละที่ยั่วสามีข้า แล้วพวกท่านทายสิว่าเกิดอะไรขึ้น สามีข้าก็ชอบผู้ชายจริงๆ ด้วยเซินหลิงเซียวหน้าเปลี่ยนสี รีบยื่นมือไปปิดปากเธอ เสียงตวาดอย่างเกรี้ยวกราดวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 80 ปีของแม่ข้า เจ้าจะอาละวาดอะไรกันนักหนา ลีเว่พยายามดิ้นรนให้หลุดจากมือของเซินหลิงเซียวอย่างสุดกำลัง ตะโกนใส่ทุกคนในที่เกิดเหตุว่า ไอ้คนไร้ยางอายคนนี้ ใช้เล่ห์เหลี่ยมต่ำช้ายั่วยวนสามีข้าทำลายครอบครัวของข้า เสียงของเธอดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยงทำให้ทุกคนต่างก็หันมามอง แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะมองตามทิศทางที่นิ้วเธอชี้ไป ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ตัวเอกของวันนี้กลายเป็นคุณนายหลี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ หลี่เว่ตัวสั่น ค่อยๆหันกลับไป ก็เห็นเซินหานโม่ยืนอยู่ข้างหลังตนเอง สีหน้าของหลี่เว่พลันซีดขาว เมื่อครู่หัวร้อน คิดแต่จะทำให้อดีตคนรักอับอายอย่างสาสม ตอนนี้เมื่อเห็นเซินหานโม่ราวกับถูกราดน้ำเย็นลงบนหัว สมองที่ร้อนรุ่มก็กลับมามีสติในพริบตาท่าทีโอหังเมื่อครู่หายไปหมดสิ้นในตอนนี้ ในสมองของเธอมีภาพความคิดผุดขึ้นมานับไม่ถ้วน พยายามจะแก้ตัวให้ตัวเอง แต่ในวินาทีต่อมา สายตาของเธอก็สบเข้ากับดวงตาที่เย็นชาราวกับมีดของเซินหานโม่ รู้สึกเพียงแค่ไอเย็นยะเยือกจากฝ่าเท้าพุ่งขึ้นสู่ศีรษะ ราวกับว่าวินาทีต่อมาจะถูกประหารชีวิตทันที คุณหนูใหญ่ หลีเว่พยายามฝืนยิ้ม แต่เสียงกลับเหมือนถูกบีบออกมาจากซอกฟัน แหบแห้งและสั่นเทา ตัวเอกของวันนี้ย่อมต้องเป็นท่านผู้เฒ่า ข้าแค่กำลังสร้างบรรยากาศ ผู้หญิงสองสามคนที่ช่วยหลีเว่ทำร้ายกู้เซี่ยงเป่ย ในที่สุดก็ตระหนักถึงความรุนแรงของสถานการณ์ พวกเธอประจบประแจงยิ้มแย้มคุณเซินคะ พวกเรากำลังล้อเล่นกันอยู่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เซินหานโม่เชิดหน้าไม่ได้มองพวกเธอเลยแม้แต่น้อย สายตาของเธอกวาดข้ามพวกเขาไป ไปหยุดอยู่ที่ร่างที่นอนอยู่บนพื้นอย่างน่าสมเพชเสื้อผ้าแทบจะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผิวหนังที่เปลือยเปล่าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำม่วงเขียว แก้มบวมแดงจนแทบจะไม่เห็นเขาเดิม คราบเลือดและน้ำตาปะปนกันดูน่าเวทนาอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้น เซินหานโม่ก็ยังคงจำข้าได้ในทันทีรูม่านตาของเซินหานโม่หดเล็กลงทันทีลมหายใจหยุดชะงักไปชั่วขณะความตกใจบนใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นท่วมท้นรีบถอดผ้าคลุมไหล่ที่คลุมอยู่บนไหล่ออกอย่างรวดเร็วท่าทางรีบร้อนแต่ก็อ่อนโยนคลุมลงบนร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลของข้าจากนั้นก็อุ้มข้าขึ้นมาในอ้อมแขนโดยไม่ลังเลแขนกระชับแน่นโดยไม่รู้ตัวท่านประธานเซิน มีคนร้องอุทานแล้วถอยหลังไปครึ่งก้าวมองดูเซินหานโม่ผู้รักความสะอาดเป็นที่สุดและไม่เคยให้ใครเข้าใกล้กลับใช้เสื้อผ้าของตนเองห่อหุ้มเด็กหนุ่มที่เปื้อนเลือดทั้งตัวทุกคนต่างก็ตกใจจนอ้าปากค้างไข่มุกแม่ถูกแสงไฟจากโคมระย้าส่องประกายสันกรามที่ตึงเครียดของผู้หญิงสะท้อนแสงเย็นเยือกบนผ้าเนื้อดีราคาแพงคราบเลือดสีแดงเข้มที่หยดลงมาของข้าปรากฏชัดเจนทันทีท่ามกลางเสียงสูดลมหายใจเข้าอย่างตกใจในห้องจัดเลี้ยงข้าพลันกระตุกในอ้อมแขนของเธอขนตาที่เปื้อนเลือดค่อยๆเปิดขึ้นอย่างยากลำบากรูม่านตาที่เลื่อนลอยสะท้อนใบหน้าที่เย็นชาของเซินหานโม่ในตอนนี้อยากจะฝืนยิ้มออกมาอย่างเจ็บปวดคุณเซินท่านมาช่วยข้าแล้วหรือประโยคนี้เหมือนแท่งน้ำแข็งแทงเข้าอกสีหน้าของเซินหานโม่แข็งทื่อรูม่านตาสั่นไหวอย่างรุนแรงสองครั้งทันใดนั้นก็กอดข้าแน่นขึ้นอีกสามส่วนเธอตอบเบาๆแต่หนักแน่นอย่างยิ่งสายตาเย็นชาของเซินหานโม่ราวกับคมดาบที่มองเห็นได้ค่อยๆกวาดมองทุกคนในที่เกิดเหตุสุดท้ายก็เหมือนตะปูตอกตรึงอยู่ที่ใบหน้าของหลี่เว่หลี่เว่รู้สึกเหมือนสมองดังอื้อตาพร่ามัวขาสั่นแทบจะล้มลงกับพื้นท่าน ท่าน ท่านเขา เขาพูดจาติดติดขัดขัดริมฝีปากสั่นระริกแต่ก็พูดอะไรไม่ออกเลยสักคำปิดล้อมสถานที่เมื่อผู้หญิงเอ่ยปากเสียงของเธอก็เหมือนน้ำแข็งแตกก่อนที่ข้าจะกลับมาห้ามใครออกไปเด็ดขาดทุกคนที่เกี่ยวข้องคิดให้ดีๆว่าค่าของอวัยวะบนร่างกายของพวกเจ้าจะสามารถชดเชยความเสียหายที่คนของข้าได้รับได้หรือไม่หลี่เทอจู้หยิบวิทยุสื่อสารออกมาในทันทีหลี่เว่พลันกรีดร้องแล้วพุ่งเข้ามาเธอตระหนักได้แล้วว่าเรื่องราวไม่ชอบมาพากลยิ่งรู้ดีถึงวิธีการของเซินหานโม่คุณหนูใหญ่ท่านฟังข้าก่อนไอ้คนเลวคนนี้มันยั่วพ่อของท่านก่อนข้าถูกใส่ร้ายยั่วยวนเซินหานมู่พลันหัวเราะออกมาเบาๆดูเหมือนจะต้องสอนคุณนายหลี่ใหม่พูดพลางเธอก็ก้าวเดินไปยังหลี่เว่บีบให้หลี่เว่ถอยหลังไปชนโต๊ะอาหารจะแยกแยะเรื่องจริงกับเรื่องโกหกได้อย่างไรเหมือนเมื่อก่อนที่สอนท่านให้แยกแยะความแตกต่างระหว่างการแท้งลูกกับการตัดมดลูกผมลอนที่หลี่เว่ดูแลอย่างดีเปียกชุ่มด้วยเหงื่อเย็นติดอยู่ที่หน้าผากในลำคอมีเสียงครวญครางเหมือนสัตว์ที่กำลังจะตายเล็ดลอดออกมาโดยไม่รู้ตัวเล็บที่ดูแลอย่างดีขวนผ้าปูโต๊ะจนเกิดรอยแยก5 รอยเซินหานโม่เชิดหน้าอุ้มคนเดินไปยังประตูข้างพื้นหินอ่อนสีดำมีหยดเลือดกระเซ็นเป็นทางทุกย่างก้าวราวกับเธอกำลังเหยียบย่ำเส้นประสาทที่ตึงเครียดของทุกคนเมื่อหญิงสาวก้มหน้าลงขนตาหนาทึบที่เปลือกตาล่างทอดเงาอับยาพิษเธอพลันหันไปทางท่านผู้เฒ่าเซินที่นั่งอยู่หัวโต๊ะด้วยสีหน้าเขียวคล้ำขอยืมผ้าคลุมไหล่ลายเมฆของท่านย่าหน่อยค่ะท่านผู้เฒ่าเซินมองดูหลานเขยที่ตนเองหมายตาไว้ถูกรังแกจนมีสภาพเช่นนี้เจ็บใจจนเลือดแทบกระเด็นเธอรีบถอดผ้าคลุมไหล่จากไหล่ลงมาส่งให้เซินหานโม่ที่นี่มีย่าอยู่ใครก็ตามที่รังแกเสี่ยวเป่ยไม่มีใครหนีรอดไปได้ เขารับผ้าปักสีแดงเข้มที่มีลายลูกหลานเต็มผืน ผ้าแพรคลุมข้าตั้งแต่หัวจรดเท้าอีกชั้นหนึ่ง ครั้งนี้คลุมมิดชิด ท่ามกลางความเงียบงันเซินหานโม่แบกร่างคนเดินตรงออกจากประตูห้องจัดเลี้ยง ประตูค่อยๆปิดลง แสงสุดท้ายใช้จับใบหน้าที่บิดเบี้ยวของหลี่เว่ยอย่างชัดเจน ในหูของเขาอื้ออึงไม่หยุด ใบหน้าซีดเผือดยิ่งกว่าเมื่อครู่ ในที่สุดเธอก็ตระหนักได้ว่า ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรผิดไป และความเข้าใจผิดนี้อาจจะทำให้เธอต้องจ่ายค่าตอบแทนที่ไม่อาจรับไหว เธอมองเซินหลิงเซียวด้วยสายตาอ้อนวอน เสียงสั่นเทาและโหยหวนหลิงเซียว เด็กหนุ่มคนนั้น เห็นได้ชัดว่าเป็นชู้รักที่เจ้าเลี้ยงไว้นอกบ้าน สีหน้าของเซินหลิงเซียวก็ดูแย่ลงอย่างมาก เขาขมวดคิ้วเจ้าพูดจาเหลวไหลอะไร หลีเว่บ้าคลั่งตะคอกใส่เขาว่าข้าพูดเหลวไหลได้อย่างไร ข้าเห็นรูปที่แม่เจ้าส่งให้เจ้าแล้ว ก็คือเขา เจ้ายังบอกอีกว่าขอเพียงแม่เจ้าพอใจ ไม่มีความเห็น ครอบครัวพวกเจ้าก็แค่เห็นว่าข้ามีลูกไม่ได้ จึงปล่อยให้เจ้าเที่ยวเล่นตามใจชอบ ข้ามีลูกไม่ได้แล้วจะโทษข้าได้หรือ เห็นได้ชัดว่าเป็น ปัง ท่านผู้เฒ่าเซินตบโต๊ะฉาดหนึ่ง ขัดจังหวะคำพูดที่เหลือของหลี่เว่ยอย่างแรงสำหรับลูกสะใภ้คนนี้ เธอไม่ชอบหน้าเลยแม้แต่น้อย มือของเธอสั่นด้วยความโกรธ ข้าส่งให้หลิงเซียว ก็เพื่อให้เขาได้ดูหลานเขยในอนาคตของตัวเอง ประโยคนี้ราวกับสายฟ้าฟาด ไม่เพียงแต่จะทำให้หลี่เว่ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ยิ่งทำให้เศรษฐีนีสองสามคนที่อยู่รอบๆหลี่เว่ตกใจจนตัวสั่น จบแล้ว จบสิ้นกันโดยสิ้นเชิง ใครบ้างจะไม่รู้ว่าตอนนี้ตระกูลเซินเซินหานโม่เป็นผู้กุมอำนาจ ใครบ้างจะไม่รู้ว่าเซินหานโม่โหดเหี้ยมเพียงใด คนที่ไปยุ่งกับเธอไม่เคยมีจุดจบที่ดีเลย ในตอนนี้พวกเธอในที่สุดก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของเซินหานโม่ที่ว่า คิดให้ดีๆว่าค่าของอวัยวะบนร่างกายพวกเจ้า หมายความว่าอะไรกันแน่ ในพริบตาเดียวทั้งห้องจัดเลี้ยงก็เกิดความโกลาหล เศรษฐีนีสองสามคนที่ร่วมกันทำร้ายคนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พวกเธออ้อนวอนท่านผู้เฒ่าให้ปล่อยพวกเธอไป แต่ท่านผู้เฒ่ากลับไม่สนใจ ทำร้ายหลานเขยที่เธอหมายตาไว้โดยไม่มีเหตุผล ยังจะคิดหนีอีกหรือไม่มีทาง สามีของพวกเธอเมื่อรู้เรื่องราว ก็โกรธจัดจนแทบคลั่ง ลงมือทำร้ายภรรยาของตนเอง สถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปหมด เซินหานโม่ไม่ได้บอกว่าจะลงโทษพวกเขาอย่างไร แต่กระบวนการรอคอยให้เขากลับมานี้ กลับสามารถขยายความกลัวในใจคนให้ถึงขีดสุดได้ลีเย่เต็ม ในสมองมีแต่วิธีการทำมานคนที่โหดเหี้ยมของเซินหานโม่ ร่างกายสั่นเทาราวกับใบไม้ในสายลม สั่นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เซินหลิงเซียวเห็นท่าทางของเธอแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ถึงแม้เธอจะทำผิดมหันต์แต่ก็ยังเป็นภรรยาของเขา ยิ่งไปกว่านั้นคนที่ถูกทำร้ายก็เป็นเพียงรุ่นน้อง ถึงแม้การทำร้ายหลานเขยจะไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องเอาราวใหญ่โต เซินหลิงเซียวถอนหายใจ เดินไปหาท่านผู้เฒ่าเซินแล้วพูดว่าแม่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 80 ปีของท่าน พวกเราควรจะปรองดองกัน หานโม่เด็กคนนี้ปกติก็ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะอยู่แล้ว พวกเราอย่าไปร่วมวงอาละวาดกับเขาเลย ท่านผู้เฒ่าเซินได้ฟังคำพูดของเซินหลิงเซียว โกรธจนตาเบิกกว้าง เธอใช้ไม้เท้าทุบไปที่ร่างของเซินหลิงเซียวอย่างแรง หุบปาก ถ้าไม่ใช่เพราะแกแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง วันนี้จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เมียแกทำร้ายหลานสาวข้าจนเป็นยังไงแล้ว แกยังจะมาอยู่ที่นี่อีกหัวซีนี้ถูกแม่ตัวเองตีต่อหน้าทานกำนันเซินหลิงเซียวรู้สึกเสียหน้าอย่างมาก เขากัดฟันแน่นไม่ได้โต้ตอบอะไร กลับเดินไปยังประตูห้องจัดเลี้ยงพยายามจะเปิดประตูนี้ออกไป แต่ประตูล็อกไว้แล้ว เปิดไม่ออกเลย หลี่เคอจู้เปิดประตู ในเสียงของเซินหลิงเซียว พร้อมกับคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หลี่เทอจู้ยังคงยิ้มแย้ม แต่ในน้ำเสียงกลับไม่มีทีท่าว่าจะยอมถอยเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานถ้าไม่อยากให้ท่านประธานเซินโกรธ ก็รออยู่ที่นี่อย่างสงบเถอะครับ เซินหลิงเซียวโกรธจัดเจ้ากล้าไม่ฟังคำสั่งข้า เชื่อไหมว่าข้าจะไล่เจ้าออก หลี่เทอจู้ยังคงยิ้มแย้มผมเชื่อครับ ดังนั้นท่านประธานครับ ท่านก็รอเถอะครับ เซินหลิงเซียวโกรธจนกำหมัดแน่น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แขกเรือในงานเมื่อเห็นหลี่เทอจู้แม้แต่คำพูดของท่านประธานก็ไม่ฟัง ในใจยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ในห้องจัดเลี้ยงอบอวลไปด้วยบรรยากาศที่อึดอัดทำให้หายใจไม่ออก หลี่เว่นั่งอยู่บนพื้น แววตาว่างเปล่า เศรษฐีนีสองสามคนนั้นถูกสามีตัวเองตีจนหน้าตาบวมปูด แต่กลับไม่กล้าบ่น เพียงแต่หวังว่าเมื่อเซินหานโม่กลับมา เห็นสภาพน่าเวทนาของพวกเธอแล้วจะยอมปล่อยพวกเธอไป เซินหานโม่แบกข้าเดินไปตามทางเดินยาวเหยียดของโรงแรม เมื่อได้ยินเสียงหัวใจของเซินหานโม่ข้ารู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพิ่งจะเลี้ยวหัวมุม เสียงที่น่ารังเกียจก็ดังขึ้น ท่านประธานเซินจะไปไหนหรือคะ ลินเสวียถิงยืนอยู่ไม่ไกล ใบหน้าประดับรอยยิ้มประจบประแจง ลินเสวียถิงผู้หยิ่งทะนงมาโดยตลอดเมื่อเผชิญหน้ากับเซินหานโม่ก็ต้องยอมลดตัวลง กู้ห้าวที่ยืนอยู่ข้างลินเสวียถิง ดวงตาจับจ้องไปที่เซินหานโม่ตะลึงงันไปชั่วขณะ เซินหานโม่กวาดตามองคนทั้งสอง เมื่อสายตาจับจ้องไปที่ ผลงานปักที่ถูกฉีกทำลายในมือกู้ห้าว ดวงตาก็รีลงเล็กน้อย